ไปหาเห็ดถอบในป่ากันค่ะ นี่เลยเราตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านนะคะ กว่าจะออกได้ก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงเลยค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก นี่เห็นไหมคะ อากาศคือดีมากๆเลย แล้วก็เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะ แต่เช้านี้นะคะก็ปล่อยๆนะคะกำลังดีเลย เราก็มาถึงป่าแล้วนะคะ นี่เลย จะบอกว่ามาถึงก็เจอเห็ดแล้วจ้า ก็เห็นหัวขาวๆเห็นไหมคะ คือลูกใหญ่มากๆ แล้วก็ขุดกันไปเลยจ้า นี่เลยได้มาแล้วชื่นใจขวัญถุงไปเลยจ้า ก็ขุดไปเจออีกจ้า ถ้าเจอหนึ่งลูกนะคะ ก็รับรองเลยว่าจะต้องมีอีกแน่นอน ลูกๆหลานๆเยอะแยะไปหมด ได้ทีนะคะ ที่หนึ่งนะคะ หกเจ็ดลูก โอ้โห ดีมากๆ เดี๋ยวจะบอกว่าช่วงนี้ราคาสูงมากด้วยเห็ดถอบ หาเองกินเองดีกว่าค่ะ นี่เลยสนุกสนานก็ได้ครบเยอะพอสมควรแล้วกลับกันดีกว่าค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็กลับบ้านประมาณสักบ่ายๆนะคะก็เราก็หาได้มาประมาณเท่านี้นะคะ